สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เด็กก็ไม่เว้นเจนนี่ยิวตอกกลับสาวใหญ่เม้มด่าลูกสาวแรงเวอร์ ลูกน่ารักน่าเอ็นดู มีพ่อยกแม่ยกตั้งแต่เด็กๆสำหรับน้องยูจิน ลูกสาววัยสามเดือนของเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และคุณพ่อยิวฉัตรมงคล โดยเราจะเห็นโมเมนต์และภาพน่ารักน่ารักพัฒนาการของน้องยูจินอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเจนนี่ได้โพสต์ภาพคอมเมนต์ที่มีชาวเน็ตแซะแรงถึงลูกว่า สตอเหมือนคุณแม่เจนนี่ เหมือนคุณยายเกต เหมือนลิลลี่ไงคะ งานนี้เจนนี่ได้ตอบกลับว่าคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ใต้คลิปน่ารักน่ารักของน้องยูจิน ไม่คิดเหมือนกันนะ ว่าจะมีคนแยกแยะและมาลงกับเด็กแบบนี้ ต่อให้เราผ่านอะไรมาเยอะก็จริง แต่ตอนนี้คิดตลอดนะว่าเมื่อยูจินโตขึ้นจะสอนให้เขารับมือและเข้าใจกับคำว่า toxic แบบนี้ได้ยังไง คงต้องสอนให้เขารู้จักปล่อยวางให้อภัยและมองข้ามมันไปให้ได้ในทุกๆเรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะขนาดตัวเราเองบางครั้งยังรู้สึกมีอารมณ์กับเรื่องแบบนี้เลย เฮ้ย แม่จะอดทนให้มากที่สุดนะ ทำไมนะ เดี๋ยวนี้ใครว่าอะไรเรารับได้หมด แต่พอเป็นลูกมันก็อดที่จะคิดไม่ได้ แม่จะอดทนเข้าใจ และหาทางออกเพื่อนำมาสอนลูกให้ได้นะ ยูจินลูกรัก ทางด้านหนุ่มยิวได้ตอบกลับว่าอโหสิกรรมให้นะครับ ขอให้มีความคิดเป็นผู้เป็นคนเร็วๆนะครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ